สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่านครับ ผม วีสามยอด เริ่มจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ พระท่ากระดานชินตะกั่วสนิมแดงกรุศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วครับ ความจริงผมได้ นำพระ ท่ากระดานในส่วนที่ผม มีไว้ในครอบครอง มาอวดท่านผู้ชม หลายองค์แล้ว เว้นมา หลายวันครับ วันนี้ ว่างๆคิดถึงท่านผู้ชม ก็ ถือโอกาสนำพระท่ากระดาน ชินตะกั่วสนิมแดงกรุศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีองค์รหัสที่ 06 ของกับผมเองนะครับ อันเป็นพระท่ากระดาน ชินตะกั่วสนิมแดงที่ พระฤาษีตาไฟ สร้างไว้ เมื่อประมาณ 600-700 ปีที่ผ่านมานะครับ พระฤาษีตาไฟ ได้รับการอาราธนาจากเจ้าเมืองและ แม่ทัพนายกองของทหารเมืองท่ากระดาน ให้ท่าน มาสร้างปลุกเสกพระท่ากระดานเพื่อแจกจ่ายให้ทหาร นำติดตัวเป็นขวัญกำลังใจในการสู้รบปกป้องบ้านเมือง ในยุคนั้นนะครับ หลังจากที่ทหารหาญทั้งหลาย ได้นำพระท่ากระดานใช้ ออกศึก ซึ่งมีหลายครั้งหลายหน ในพื้นที่เมืองกาญ แม้แต่ในจังหวัด เมืองอยุธยาก็มีทหารนำมาใช้นะครับ นำมาใช้นะครับติดเนื้อติดตัว เช่นกันนะครับ กับผมเองนั้น ได้รับพระ จาก ชาวเมืองกาญที่เป็นคหบดีเศรษฐีเก่า ผู้มีคนสำคัญบุคคลสำคัญในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และชาวบ้านทั่วไปคนทำไม้ทำเหมือง มาเมื่อประมาณ 50 ปีที่ผ่านมานะครับ และเก็บรวบรวมไว้ หลายองค์พอสมควร แรกทีเดียวผมเองนี้มิได้คิดว่า จะได้นำพระ มาอวดมาโชว์ ต่อสายตาท่านผู้ชมหรอกครับ ก็เป็นเพียงเก็บไว้สะสมไว้ เป็นสมบัติ เพราะว่าตั้งแต่มีพระมานี้ ผมก็มีความสุขมาตลอด ไม่ค่อยมีเหตุเพศภัย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนมากจะแคล้วคลาด ปลอดภัยเสมอ ร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานก็ราบรื่นนะครับ ผมเห็น สรรพคุณและพุทธคุณ ขององค์พระท่ากระดานที่ผมมีอยู่เนี่ย ยอดเยี่ยม ดีมาก ก็อดใจไม่อยู่ อดใจไม่อยู่ครับที่จะนำพระท่ากระดาน แท้แท้เก่าเก่าสรรพคุณสูงสูงพุทธคุณดีๆ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี บารมีสูง ออกสู่สายตา ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พระท่ากระดานองค์ที่โชว์ต่อหน้าท่านขณะนี้นะครับ เป็นพระท่ากระดาน องค์รหัสที่ 06 อยู่ในความครอบครองของกับผมเอง องค์รหัสที่ 06 อยู่ในความครอบครอง ของกับผมเอง เป็นพระที่มีรูปทรง องค์สง่า ถูกต้องตามตำรา ทุกประการ ที่พูดว่าถูกต้องตามตำราทุกประการนั้น หมายความว่า พระองค์นี้ผมได้นำเทียบเคียงกับพระ ท่ากระดานที่มีบันทึกไว้ ในตำราเก่าๆ ถูกต้องตรงกัน แต่สิ่งสำคัญขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยว่า พระท่ากระดานนี้เนี่ยพระฤาษีและเจ้าเมืองท่านสร้างไว้หลายพิมพ์ แต่ทุกพิมพ์ จะมีลักษณะ คล้ายคลึงกัน เพราะนำแบบมาจาก พระบูชายุคอู่ทองนะครับ แต่จะให้เหมือนกันทีเดียว ทุก สัดส่วน ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เพราะพระที่ทำออกมาแต่ละชุดแจกทหารไปหายไป ล่วงหล่นไป หักไปเพราะเป็นตะกั่ว ก็ทำ พระ ขึ้นมาแทน ในยุคเดียวกันสมัยเดียวกันนั้น เพื่อให้ทหารได้มีไว้ติดตัว ในทุกโอกาสที่มีการสู้รบ จึงทำขึ้นมาตลอดนะครับในช่วงเวลาเดียวกัน ฉะนั้นลักษณะของใบหน้า ส่วนมาก จะผิดกันนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นหน้าเล็กบ้าง หน้ายาวบ้างหน้ากลมบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่นอกนั้นจะเหมือนกัน ซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะช่วงลำตัวของท่าน แขนขา ฐานหรืออาสนะ มือส่วนมาก จะมองแล้วเหมือนกันแต่ใบหน้าเนี่ย เป็นธรรมดา ผู้ที่แกะพิมพ์สร้างพิมพ์ขึ้นมาเป็นรูปพระขึ้นมาก่อนที่จะเอามาเป็นแบบนั้น ก็อาจจะทำได้ไม่เหมือนกันทีเดียว จึงมีความแตกต่างอยู่บ้างที่บริเวณใบหน้าเท่านั้นนะครับ พระท่ากระดานตะกั่วสนิมแดง เป็นพระที่สร้างด้วยตะกั่วนม เป็นตะกั่วโบราณ ล้านปี เมื่อสร้างเสร็จ แจกจ่ายทหาร เมื่อทหารใช้มาเรื่อยๆ จนสงครามสงบศึกลงแล้ว ก็ได้มีการรวบรวมเก็บไว้ในกลุ่ ในถ้ำ ยุคก่อนในถ้ำ ตามเชิงเขาถือว่าเป็นจุดสำคัญ ที่จะมีการเก็บอาวุธ เก็บพระไว้นะครับเพราะ พระเครื่อง คนยุคก่อนจะไม่เก็บไว้ในบ้านเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ มีคนต้องการพระมากจึงต้องหวงแหนและเก็บไว้ในบ้าน ยุคก่อนนี่ ใช้เพื่อป้องกันใช้เพื่อ แคล้วคลาดปลอดภัย ในขณะเดินทางออกศึก หลังจากนั้นก็จะไม่นำเข้าบ้านแหละครับ แล้วเก็บไว้ ตามกู่ต่างๆนะครับ วันเวลาผ่านไปหลายปีนะครับ ตะกั่ว แม้จะทนทานต่อการเป็นสนิม ก็ยังกลายเป็นสนิมจนได้เพราะความร้อนภายในถ้ำนะครับ ทำให้เกิดความหลอมเหลว เป็นออกไซด์ จากภายในแล้วดันทะลุออกมาข้างนอกนะครับดังที่ท่านเห็นปรากฏอยู่สีแดง สีส้ม สีขาวนวลเทา ระเบิดออกมาตามจุดต่างๆที่ออกมาได้นะครับ ให้ท่านเห็นนะครับ นี่ครับ ส่วนที่ออกมาไม่ได้หรือออกมาไม่ถึง ก็ถูกรัก ซึ่ง ใช้ยางรักนี่ ยางไม้นี่ทาไว้เพื่อป้องกัน ผิว ของตะกั่ว ให้อยู่ยงคงกระพันตลอดไปจึงมีรักทับแล้วเอาทองติดอีกทีหนึ่งนะครับ รักทาองค์ ทองติดรัก เก็บไว้ในถ้ำนานๆ คราบผุคราบฝุ่นภายในถ้ำเป็นเวลาหลายร้อยปีก็ไปติดทับอีกทีนะครับ จนมองเห็นความเก่าเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านสังเกตนะครับ เก่าก็คือเก่า เก่าต้องเก่าที่องค์พระไม่ใช่เก่าที่ปากผม หรือปากเซียนหรือปากใครก็ตามแต่ที่บอกว่าเก่า แต่พระนั้นไม่เก่าก็คือไม่เก่านะครับ พระเก่า ของเก่าท่านเกิดมาท่านต้องรู้ว่า เด็กคนแก่ต้นไม้แห้ง ต้นไม้ปลูกใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ใหม่แล้วก็เก่า ความเก่ามันจะเปลี่ยนแปลงครับมองเห็นชัดว่าเป็นของเก่า นี่ครับด้านหลังก็เหมือนกันครับ รูปทรงองค์พิมพ์ถูกต้อง ตามตำรา ฉะนั้นถ้าหากท่านชมพระแล้ว ได้อ่านตำราได้ดูตำราเก่าๆท่านก็จะทราบว่าผมนี่ พูดถูกต้องนะครับ มีการยุบการเหี่ยว การย่น เป็นลายต่างๆเหมือนลายแผ่นหิน นะครับด้านหลังนี่ เพราะการวางพระในกุ จะวางไว้เหมือนคนนอนหงายนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ จะไม่คว่ำหน้าพระลงพื้นนะฮะ จะหงายหน้าไว้ด้านนี้นะหงายหน้าไว้ ขึ้นบน ด้านหลังนี่จะวางไว้กับพื้นเหมือนคนนอนหงายนะครับ ฉะนั้น ย่อมมีความแตกต่าง ระหว่าง ด้านหน้ากับด้านหลังอยู่บ้างตามสมควร สิ่งสำคัญของพระท่ากระดานนี่ ขาดไม่ได้เลย คือจะมีแอ่งหรือหลุมหรือรู นะครับบริเวณตรงข้ามกับอาสนะ ตรงข้ามกับ พระหัตถ์ หรือขานะครับ ไม่ใช่อาสนะนะครับตรงข้ามกับมือนะครับจะเป็นหลุมอยู่ครับ อันนี้เป็นแอ่งลงไปนะครับมองเห็นเป็นแอ่งแต่บางองค์จะเป็นหลุมเป็นรูลึกลงไปนะครับ แล้วแต่ว่าขณะหล่อนั้น ความร้อน ที่หลอมเหลวตะกั่วมีเพียงใด นะครับ ต่อไปครับ สำหรับพระองค์นี้ ผมได้มีการบันทึกบรรยายชี้จุด บ่งบอกถึงลักษณะ ตามตำราทุกประการนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ นี่ครับ สำหรับภาพนี้นะครับ เป็นภาพของ อาจารย์อีท พินซ้ายมหาปลัยชุดที่3เสียงพิณที่ท่านได้ยินประกอบ คลิปนี้นะครับ อาจารย์อีทคนนี้แหละครับ เป็นนักดีดพิณเก่งมากท่านมาดีด ให้ผมสดๆในขณะอัดคลิปนี้แหละครับ ท่านมาเล่นพิณให้ผมสดๆเพราะเราจะ ไปมาหาสู่กัน บ่อยครั้งนะ สวัสดีครับ